ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสกูชี่ของเรานะคะ เป็นสกูชี่ ของเราเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย เย้ ค่ะนะคะ ก็ ตัวแรกค่ะจะเป็นครัวซองนะคะ ครัวซองอันที่หนึ่งค่ะ ก็อันที่สองนะคะ เป็นมัฟฟินนะ ชื่อในกล่องใหญ่มาก นะ ก็
เธอ
อย่างต่อมานะคะจะเป็น โอ้โห
คิดไม่ออกเหมือนกัน
เห็นไหม
ว่าจะมีโอกาสถึง วันไหน
เมลอนบันนะ
หากวันหนึ่งฉันหลับไหล
เป็นช็อกบอลนะ
ฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม
โดริโทส
หากฉันตายอยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ
นี่นะ
อยากจะบอกให้รู้
ถ้ามีเสียงอะไรมาปรับปรุงก็ขออภัยนะคะ คือเรา
ฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ
ดูทีวีด้วยค่ะ แล้วเราก็ ทำครัวนะคะทำสองอย่างทำสองอย่าง
ไป จำคำคำนี้เอาไว้
ข้าวโพดนะ
หากไม่มีฉันสักคนใครจะปลุกเธอตอนเช้า
ก็เมลอนบันนะสมัย
จะหลับ ไหล ใครจะพาเขานอนยามเธออ่อนล้า โอ้ย
ต่อมานะคะก็จะเป็น
หาก ฉันหลับ
จัมโบ้ฮัลโหลคิตตี้โดนัทนะคะ
ไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉัน
ลายส้ม
ไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม
ต่อมานะคะเป็นแฮมเบอร์เกอร์
หากฉันตายอยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไปให้เธอจำ
ทั้งแผ่น
คำคำนี้เอาไว้
สีเขียวนะ
ว่าฉันรักเธอ
โดนัท
ไม่มีเจ้าอยู่ที่นี่
ยังไงแม่ก็มีเขาก็ต้องรักเขารักเขาอีกเลยนะ อืม แต่นี่ อืมก็ต้องผ่านยากับเจ้าแม่แล้วนะ
บางแผ่น
อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ
อืม อืม ดีที่สุดแล้ว ทันทีที่อาการเจ้าเหยี่ยวมันดีขึ้น
อยากจะบอกให้รู้
ดีแล้วล่ะ
ให้เข้า
หนูก็
ต่อ
ใจ
ไปใช้ชีวิตของหนู
มานะคะเป็นบัน
เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธอ
แล้วก็ปล่อยให้เจ้าเหยี่ยวมันมีความสุขของคนที่มันรักแล้วกันนะ
อีกต่อไปเพียงเธอจำ
เอาเสื้อช็อกโกแลต
หนูบอกทำไม
คำคำนี้เอาไว้
หนูไม่บอกทำไม
ความจริงมีอีกเยอะนะ
อยากจะบอกว่ารั
ว่าหนูรู้สึกยังไง
คลิปนี้นะ
กฉันรักเธอ
ก็จะไปบอกทำไม ถ้าความรู้สึกของหนูมันทำให้เจ้าเหยี่ยวมีปัญหา
เราขอ เอาใหม่กัน
หนูจะไปทำให้เจ้าเหยี่ยวมันสับ
ก็เราก็จะไปน้ำสควิชชี่ที่แช่ตู้เย็นกันนะคะขอโทษทีค่ะที่ไม่ได้
นี่ เชื่อยายเธอะ
ตอนนั้นที่ยังไม่ได้แช่
ต่อจากนี้ไปเนี่ยหนูกับเจ้าเหยี่ยวก็ต่างคนต่างอยู่
ไปกันเลย
อย่าไปสร้างปัญหาให้ใครเขาอีกเลย
นี่นะคะเราเปิดไฟออกมาแล้วนะคะ มันมืดมากค่ะ ก็ไปเอากัน ค่ะเราอยู่ในช่องฟิตกันแล้วนะ เนี่ยบานนั้นนะ โอ้ยสโลเวอร์ แข็ง โอ้โห น่าเหี่ยวเลยค่ะ ความจริงมันนุ่มนะคะ แต่ว่าเราไปแช่ตู้เย็นแล้วมัน กลิ่นหอมมากจัง ไม่ได้ประชดนะ โอเค